สร้างโอกาสทางการศึกษาสู่การพัฒนาอาชีพและสร้างสังคมที่ยั่งยืน วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเป็นหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดนราธิวาสที่สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่มีภารกิจหลักประกอบด้วย การสร้างโอกาสเข้าถึงการศึกษาและการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาชีพแก่ประชาชนทุกช่วงวัย การจัดการศึกษา การวิจัย การเสริมสร้างการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะอาชีพ และการยกระดับคุณภาพชีวิต ให้ประชาชนวัยแรงงาน ผู้เปราะบาง และผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา โดยมีเป้าหมาย กลุ่มผู้เปราะบาง ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา เยาวชน และประชาชนที่อยู่ห่างไกลสถานศึกษา สามารถเข้าถึงการศึกษาระดับอุดมศึกษา และการบริการทางวิชาการของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การจัดการศึกษา ในด้านการจัดการศึกษา วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้จัดการศึกษาในหลักสูตรประเภทต่างๆ โดยได้พัฒนาหลักสูตรทุกประเภทของวิทยาลัยชุมชน เป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะสู่การพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ซึ่งประกอบด้วย การจัดการศึกษาหลักสูตรอนุปริญญา เป็นการจัดการศึกษาที่เน้นตอบสนองความต้องการศึกษาต่อระดับปริญญาของคนในชุมชน และให้โอกาสกับผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ตามแนวนโยบายการพัฒนาคนกำลังคนของประเทศในทุกระดับโดยยึดโยงกับสถาบันอุดมศึกษา หลักสูตรอนุปริญญาของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสประกอบด้วย 8 สาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น สาขาวิชาการจัดการชุมชน สาขาวิชาการพัฒนาเด็กปฐมวัย สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวและไม้ และสาขาวิชาการเกษตรและการแปรรูป ซึ่งในทุกปีการศึกษา มีผู้สนใจสมัครเข้าเรียนต่อในระดับอนุปริญญาของวิทยาลัยชุมชนเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง และวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้มีพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรเป็นประจำทุกปี นำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่นักศึกษาและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง การพัฒนาการเรียนการสอน วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้มีการบริหารจัดการการพัฒนาการเรียนการสอนอันประกอบด้วย การกำกับมาตรฐาน หลักสูตรทุกหลักสูตรของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจะประกอบด้วยอาจารย์ประจำหลักสูตรจำนวน 3 คน ที่มีคุณวุฒิที่ตรงและสอดคล้องกับหลักสูตร เพื่อให้การกำกับมาตรฐานหลักสูตรให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับอนุปริญญา และอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรจะทำหน้าที่ในการบริหารและพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอนตั้งแต่การวางแผน การควบคุมคุณภาพ การติดตามประเมินผล และนำผลมาพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง ระยะเวลาทุก 5 ปี ทั้งนี้หลักสูตรจะต้องมีกรรมการบริหารหลักสูตรที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์อยู่ประจำหลักสูตรตลอดระยะเวลาที่จัดการศึกษา บัณฑิต วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้ทำการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บัณฑิตทุกปี เพื่อนำข้อมูลจากการสำรวจไปใช้ในการปรับปรุงหลักสูตร และทำการสำรวจภาวะการมีงานทำของบัณฑิตทุกปี นักศึกษา การรับนักศึกษาในแต่ละหลักสูตรได้มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้เรียน และทำการประชาสัมพันธ์หลักสูตรตามช่องทางต่างๆที่หลากหลายเพื่อให้ทั่วถึง และมีการคัดเลือกผู้เรียนผ่านกระบวนการสอบวัดความรู้ตามวันเวลาที่กำหนด มีการจัดโครงการเตรียมความพร้อมสำหรับนักศึกษาใหม่ โดยการจัดการสอนปรับพื้นฐานในรายวิชาที่นักศึกษาสอบไม่ผ่านเกณฑ์ และอบรมทักษะพื้นฐานในการใช้สมาร์ทโฟนสำหรับการเรียนออนไลน์ให้กับนักศึกษาใหม่ทุกคน โดยเนื้อหาประกอบด้วยการให้ความรู้ในการเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom อีกทั้งยังมีการปฐมนิเทศเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าศึกษา การส่งเสริมและพัฒนานักศึกษา วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้มุ่งเน้นความสำคัญในการพัฒนานักศึกษาเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพให้มีความสมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ และสติปัญญา อันนำไปสู่การประกอบอาชีพ และการเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม โดยมีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมนักศึกษาตลอดหลักสูตร เพื่อให้นักศึกษามีความพร้อมในการออกไปประกอบอาชีพ เช่น กิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ กิจกรรมกีฬาหรือการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมจิตอาสาหรือรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม กิจกรรมส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรม กิจกรรมการพัฒนาศักยภาพนักศึกษาและการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และยังมีโครงการจิตอาสารวมน้ำใจสู่ชุมชนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังได้มีการพัฒนานักศึกษาโดยการอบรมในหลักสูตรต่างๆ เพื่อพัฒนานักศึกษาของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสให้เท่าทันเทคโนโลยี เช่น อบรมทักษะพื้นฐานในการใช้สมาร์ทโฟนสำหรับการเรียนออนไลน์ อบรมเทคนิคการติดตั้งและแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ อบรมทักษะภาษาอังกฤษเพื่อยกระดับภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐานความสามารถภาษาอังกฤษ CEFR อบรมเชิงปฏิบัติการใช้คอมพิวเตอร์ และได้นำนักศึกษาเข้ารับทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ 25 จังหวัดนราธิวาส ในสาขาอาชีพพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ตารางคำนวณ และพนักงานติดตั้งและแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ การส่งเสริมการมีงานทำ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้นำนักศึกษาระดับอนุปริญญาเข้าอบรมในหลักสูตรพัฒนาอาชีพ เช่นหลักสูตรบาริสต้ามืออาชีพ หลักสูตรเบเกอรี่อินเทรน หลักสูตรโรตีชาชัก ซึ่งนักศึกษาที่ได้รับการอบรมสามารถมีงานทำและสร้างรายได้ให้แก่ตนเองได้อีกด้วย ผลที่เกิดกับนักศึกษา วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังได้มีการติดตามและรายงานผลการคงอยู่ของนักศึกษา และรายงานผลการสำเร็จของนักศึกษาในแต่ละปีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การบริหารและพัฒนาอาจารย์ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อให้อาจารย์ผู้สอนในแต่ละหลักสูตร สามารถเพิ่มพูนความรู้ความสามารถของอาจารย์ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการ ด้วยการสนับสนุนให้อาจารย์เข้าร่วมอบรมสัมมนาหรือประชุมวิชาการทุกประเภท นอกจากนี้วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้มีการพัฒนาครูผู้สอนเพื่อสามารถจัดทำสื่อการสอนด้านเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การสร้างระบบ e-learning และสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ การอบรมทำสื่อการสอนด้วยโปรแกรม Canva การอบรมการทำสื่อ AI เพื่อใช้ในการเรียนการสอน สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้ดำเนินการเพื่อให้มีสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ดังนี้ อาจารย์ผู้สอนเสนอรายชื่อสิ่งสนับสนุนที่ต้องการ เช่น หนังสือ สื่อตำรา สื่อการเรียนการสอน โสตทัศนูปกรณ์ วัสดุและครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ เพื่อให้เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนเป็นประจำทุกปีการศึกษา และวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้จัดสรรงบประมาณในการจัดซื้ออีกด้วย นอกจากนี้วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังบริการให้ความรู้แก่อาจารย์และนักศึกษาในการสอบถามแก้ไขปัญหาการใช้งานในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยได้จัดตั้งกิจกรรมคลินิกการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นการบริการให้คำปรึกษาแนะนำการเรียนออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพ ให้กับผู้เรียนและผู้สอนในวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส เช่น วิธีการเข้าใช้งานในระบบออนไลน์ การเข้าใช้งานระบบ Google Classroom ความพร้อมของอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ เช่น เครื่องโทรศัพท์มีปัญหา การดูแลรักษาอุปกรณ์เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง การให้บริการยืมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพื่อนำมาใช้ในการเรียนการสอน ซึ่งที่ผ่านมานักศึกษาให้ความสนใจเป็นอย่างมาก การให้บริการห้องบันทึกวิดีโอ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังมีการปรับปรุงห้องบันทึกวิดีโอจำนวน1ห้องสำหรับนักศึกษาที่มีรายวิชาที่ฝึกปฏิบัติการการตัดต่อการบันทึกเสียง หรือผู้สอนที่ประสงค์จะตัดต่อวิดีโอบันทึกเสียง ซึ่งมีเครื่องมืออุปกรณ์ครบและพร้อมใช้งาน จากการพัฒนาด้านการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสในการตอบสนองการให้บริการ การให้ความรู้และการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ แก่ผู้สอนผู้เรียน เพื่อมุ่งเน้นให้เกิดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัดด้านสภาพพื้นที่ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสยังคงมุ่งหวังให้การจัดการเรียนการสอนในทุกรูปแบบของวิทยาลัยชุมชน เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนตลอดไป